ถามเรื่องน้ำมันเกียร์ของ Toyota Hybrid นะฮะ ที่บ้านใช้ทั้ง Camry ซี เอช อาร์ Corolla Cross รุ่นเครื่องยนต์ Hybrid ทั้งหมด แล้วก็ได้ซื้อแพ็กเกจ Smart Plan เอาไว้สำหรับเข้าเช็คระยะนะครับ เพิ่งมาสังเกตว่าไม่มีการถ่ายน้ำมันเกียร์อยู่ในโปรแกรมเช็คระยะ เลยไป search หาข้อมูลดูปรากฏว่าเจอผู้ใช้รถ Hybrid ของ Toyota หลายรุ่นเนี่ยสอบถามเรื่องนี้กับศูนย์ได้คำตอบว่ารถยนต์ Hybrid ของ Toyota ทุกรุ่นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตลอดอายุการใช้งานคุ้นๆเหมือน Mazda นะเพราะเป็นน้ำมันเกียร์ชนิดพิเศษนะครับเฉพาะสำหรับเครื่องยนต์
อืม
Hybrid ที่ใช้เกียร์ อี ซี วี ที แต่หากลูกค้าประสงค์จะเปลี่ยนก็ทำได้ แต่ทางศูนย์จะไม่มีน้ำมันเกียร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในรถที่ออกมาจากโรงงานนะครับ แต่เป็นน้ำมันเกียร์ธรรมดาของ Toyota ตัว ดับเบิลยู เอส จะถามว่า หนึ่ง เรื่องไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยจริงเหรอส่วนตัวเข้าใจว่าต้องเปลี่ยนตามระยะ
หนึ่งก็คือจริงๆอ่ะเราต้องดูจากคู่มือในการบำรุงรักษา
อ๋อ
โตโยต้าคิดว่าถ้าเราถ้าเป็น อี ซี วี ที อ่ะเขาคง confirm อย่างนั้นเพราะว่า
อืม ครับ
อื
ไอตัว อี ซี วี ที เนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนรถสันดาป
ม
มันไม่จำเป็น
อืม
ที่มัน
ครับ
ต้องมีน้ำมันเกียร์ขนาดนั้นอืม
ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด หมายถึงว่าทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่ออายุการใช้งานมันก็เลยยาวกว่า
ครับ
อืม
เองก็เขาก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะต้องเปลี่ยน
ครับนะอ่ะข้อสองนะฮะมันมีน้ำมันเกียร์เฉพาะของเกียร์
ครับ
อี ซี วี ที ของ Toyota Hybrid ด้วยเหรอครับ
มีครับมันมันต้องเป็นน้ำมันเฉพาะจากโรงงาน
อ่ะสามถ้าต้องการจะเปลี่ยนควรเปลี่ยนที่ระยะทางระยะเวลาเท่าไหร่นะครับและควรใช้น้ำมันเกียร์ตัวไหนของ Toyota เพราะเห็นมาหลายตัวทั้ง เอ ที เอฟ ดับเบิลยู เอส ซี วี ที เอฟ อี Type T ไอ วี อะไรเงี้ย
ผมอย่างนี้นะ ผมแนะนำถ้าเป็น อี ซี วี ที อ่ะเอาตามคำแนะนำของ Toyota เลย
ดีกว่า
อืม
อืม
ดีกว่า